เริ่มต้นยังไงดีครูบอกก่อนบอกคุณก่อนเฮ้ยมาทำ ที เอส ดับเบิลยู กับครูสิตาว่ะมาเปลี่ยนความคิดด้วยกัน มึงลองดูคนเขาทำกันได้กำไรอาทิตย์ละแสนเยอะแยะเลยส่วนเดือนละแสนก็เยอะถ้ามึงอยากมีรายได้เพิ่ม สองหมื่นถึงหนึ่งแสนภายในเดือนหนึ่งอันนี้คุยกับงานประจำพนักงานทำงานประจำเออก็ลองมาทำ ที เอส ดับเบิลยู ดูยังไม่ต้องตัดสินใจทำนะดูคลิปครูสิตาก่อน ถ้าดูคลิปครูแล้วเปิดใจมีความสุขขึ้นค่อยทำแต่ถ้ามึงไม่อยากรวยในยุคนี้เตรียมตัวตายกันอย่างเดียวครับ อืมเพราะ วิกฤตแม่งบังคับเรา สำหรับใครที่ทำธุรกิจคุณบอกเขาเลยว่าการลงทุนของเรานะธุรกิจโดยทั่วไปกว่าคุณจะได้กำไรหลักล้านคุณต้องลงทุนเท่าไหร่ แต่ธุรกิจของเราสามารถสร้างกำไรหลักล้านได้ตั้งแต่เดือนแรกโดยการลงทุนไม่ถึงแสน มีธุรกิจเดียวในโลก ที เอส ดับเบิลยู พูดกับใครก็ภาคภูมิใจได้เลยเจ้าแรกเจ้าเดียวของโลกเป็นธุรกิจเดียวของโลกและที่สำคัญค่ะคนที่สอนประสบความสำเร็จจริงหนึ่งเดือนห้าสิบล้าน confirm มาสอนเองปกติใครก็จะมาสอนคุณ ให้ได้ผลลัพธ์ กว่าคุณจะไปเจอคนตัวจริงที่สำเร็จจริงมาสอนคุณ คุณต้องจ่ายเท่าไหร่คุณถึงจะเข้าไปเจอคนที่สำเร็จจริงๆมานั่งสอนคุณจริงปะ คุณก็เจอแค่คนที่เป็นโค้ชเป็นครูแต่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จจริงๆ แต่คุณโชคดีมากคุณทำแบรนด์กับครูสิตาที่ คนกัมพูเดียเรียนรู้กับครูสร้างยอดธุรกิจกันเป็นหลายร้อยหลายพันล้าน ธุรกิจครูเองก็ปังมากๆค่ะ เออ
บาง
ไม่ต้องถามว่าเท่าไหร่
บางคนเขาเป็นออกเนี่ย
อืม บางแบรนด์ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็จ้างพวกครูพวกโค้ชมาสอน
จ้างโค้ช สอนการตลาด
ถามว่า แล้วครูกับโค้ชมันรู้สินค้าเราขนาดเราเหรอ แล้วครูกับโค้ชเขารู้การตลาดเราถึงขนาดเราเหรอมันไม่มีไงบนโลกเนี้ยที่เป็นครูเป็นโค้ชที่เป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยอะแต่ ที เอส มันอยู่คือใช่ไงแล้วคุณลังเลอะไรในการทำ อืม สุดแท้แต่นะคะพร้อมทำ ที เอส ดับเบิลยู กับครูสิตาไม่ว่าคุณจะสมัคร สามพันห้าร้อย หรือ แปดหมื่นห้าพัน แปดหมื่นหกพัน ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่กับการตัดสินใจของคุณ สามพันห้าร้อย ถ้าตัดสินใจยิ่งใหญ่คุณจะขึ้น วี ไอ พี ภายในสองวันสามวันหรือวันนี้หรือเจ็ดวันไม่เกินหรอกค่ะคุณขึ้นละแต่ถ้าคุณตัดสินใจมาเป็นลูกกระจอกกระแจกคุณก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับใครที่ทำระบบ ที เอส ดับเบิลยู นะคะคุณอย่าลืมการรักษาสิทธิ์ของคุณนะคะหนึ่งเดือน สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นในการที่ดูแล ระบบตัวเองมีค่ะคนทิ้งไมค์ไป ห้าหมื่น กว่าไมค์ แลกเป็นทองได้ประมาณเกือบสองบาทระบบไม่สามารถคืนให้กับคุณได้นะคะเพราะว่าเรามีการแจ้งเตือนแล้วว่า <laughs> ว่าเอ่อถึงเวลารักษาสิทธิ์นะถึงเวลารักษาสิทธิ์ดูแลตัวเองด้วยนะกระพริบก็แล้วอะไรก็แล้วคุณไม่เข้าระบบไปดู ไมค์หายเข้ามาอีกทีไมค์ศูนย์ อย่าเรียกร้องและ ครูขอร้องเลยอย่าต่อรองระบบนะคะเวลาวันปิดยอดทุกวันศุกร์จะมีคนโทรมาครูขายืดเวลาได้ไหมแล้ววันพฤหัสมึงทำอะไรวะแล้ววันพุธมึงทำอะไรวันอังคารมึงทำอะไรวันจันทร์มึงทำอะไร ทำไมมึงต้องมาต่อไประบบปิดตรงสองทุ่มตรงอย่าต่อรอง การรักษาสิทธิ์อย่าต่อรอง ระบบคือระบบค่ะ เหมือนคุณไปขอห้างสรรพสินค้าเขาปิดสี่ทุ่มคุณบอกว่าอย่าเพิ่งปิดได้ไหมอ่ะวันนี้ปิดสักห้าทุ่มได้ปะก็ห้างแม่งปิดสี่ทุ่มพนักงานจะกลับบ้านอ่ะ เหมือนกันค่ะระบบของเราก็มีพนักงานนะคะเราไม่ใช่ใช้คอมพิวเตอร์ในการตอบอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นคุณต้องเข้าใจพนักงานด้วย อย่าต่อรอง เหมือนคุณต่อรองธรรมชาติว่าวันนี้ฝนจะตกได้ป่ะ อ้าวก็ฝนมันจะตกอ่ะ อย่าแดดออกได้ไหมอ่ะไม่อยากให้แดดออกเลยอ่ะขอแดดร่มสักสามชั่วโมงได้ไหมฉันจะถ่ายรูปมันไม่ใช่ไง ไม่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณต่อรองเมื่อนั้นแหละค่ะคุณเขาเรียกว่าไฟชั่วคราว ไฟชั่วคราว ไม่ได้สร้างผลลัพธ์ชั่วโคตรแน่นอน คนอยากเปลี่ยนชีวิตแม่งทำเลย อืม ทำไมต้องวิ่งให้เสร็จภายในวันพฤหัสทำไมไม่วิ่งให้เสร็จภายในวันนี้อ่ะ ในเมื่อปกติแล้วจะตัดสินใจสำเร็จก็วันเดียวอยู่ดีอ่ะทำไมไม่ตัดสินใจสำเร็จ วันอื่นอ่ะ งานที่รวยไม่ได้ขยันทำงานเป็นวัวเป็นควาย ขยันขยัน เย็บผ้าไม่เป็นกูก็ไปเรียนเย็บผ้าเรียนตั้งหลายเดือนก็จะเย็บเป็นเย็บยังไงให้ได้ล้าน กำไรอ่ะ ตัดผมยังไงให้ได้ล้านกำไรอ่ะ ขายของธรรมดาขายยังไงให้ได้ล้านกำไรอ่ะคิดไม่ออกใช่ป่ะ แต่ ที เอส ดับเบิลยู มันคือคำตอบไหม แนะนำเพื่อน มีงานทำ หกสิบคนได้กำไรเต็มๆหลักล้าน งานของเราค่ะคือการสร้างธุรกิจที่ลงทุนต่ำที่สุดและได้ผลลัพธ์เยอะที่สุด ในยุคนี้แล้วไม่ทำก็ไม่เป็นไร อืม เราไม่รีบ ดังนั้นเอาที่เบิกบานพี่ไปแล้วสิ แดดร้อนแค่นี้นะ Love you พอ ไม่ทำก็ไม่ต้องทำไม่ต้องรีบเพราะพี่ไม่รีบ